สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็มาถ่ายให้ดู วันนี้ ปิดจ็อบงานผ้าไปอีกหนึ่งผืน มืออาจจะไม่นิ่งบางทีก็อาจจะเห็นอะไรแบบมัวๆนะ ต้องขออภัยนะคะ วันนี้ เสร็จไปอีกหนึ่งผืน พอทอปิดหน้าเสร็จแล้วก็เอากาวมาลงปิดไว้ตรงนี้นะคะ ที่ปิดแบบนี้เพราะว่ามันเป็นผ้าไหม ผ้าไหมอ่ะ มันจะเด้ง อันนี้เป็นไหมแท้นะคะ ไหมล้านนา แล้วก็เนี่ยต้องปิดอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องรอให้แห้ง เดี๋ยวอันนี้มันยังมีอีกผืนหนึ่ง แต่ว่า เนี่ยออเดอร์ของลูกค้าเขา ผืนนี้เขาจะเอาแบบนี้ จริงๆแล้วพื้นสีดำ แต่ว่าในใช้สีเขียวทอ เดี๋ยวผืนต่อไปก็เอาสีดำ สีดำแบบนี้หมดเลย อันนี้ก็เป็นงานที่สาวดอยรับเขามาอีกทีนะ สาวดอยแค่รับแค่มาทอเฉยๆ แล้วอันนี้มันก็เป็นแค่ส่วนของ ตีนซิ่น เขาเรียกตีนซิ่นเนาะ เพราะเนี่ยอันนี้เขาเรียกซิ่นตีนจก จกลาย เนี่ยลายเนี้ย เจอลายนี้ไม่รู้กี่ผืนละ เจอมาบ่อยจน จริงๆแล้วมีกราฟให้ดูเนี่ยเขาจะมีกราฟให้ดูแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องดูกราฟแล้วจำได้หมดแล้ว เพราะว่าทำมาหลายผืนแล้วลายนี้ แล้วก็ เจอมาหลายลายแล้วด้วย แต่ เนี่ยออเดอร์ลูกค้าเขาก็จะ ปกติเขาก็จะเอาลายเดิม แต่ว่าอาจจะมีเปลี่ยน ตรงนี้เนี่ยตรงนี้มั่ง ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรแบบนี้ แค่นี้ แล้วก็อาจจะแค่เปลี่ยนสี ตอนนี้ก็เนี่ยตรงอันนี้เขาเรียกสเปา สเปามันก็จะเป็นดิ้นเงินกับดิ้นทอง แล้วก็อันนี้ก็เป็นไหมทุกอย่างคือเป็นไหมหมดเลย แล้วก็จะเป็นดิ้น อันนี้เป็นแล่ง โอ้ เข็มหมุดออกก่อน กลัดแล่งไว้ ไม่งั้นมันฟู เดี๋ยวก็จะขึ้นผืนใหม่ พอผืนใหม่ก็ลูกค้าจะเอาสีดำ สีดำเหมือนกันหมด เอาลายเดิม แล้วก็เปลี่ยนอันนี้อีกแล้วสีเนี่ย แล้วลูกค้าจะเอาแบบใหม่ละ เขาจะเอาแบบดิ้นเงินหมดเลย แล้วก็เอาไหมแทรกๆ แล้วก็นะ เดี๋ยวสาวดอยก็ลงคลิปให้ดู ก็เนี่ยนะคะ ชีวิตสาวดอย เรียนมาน้อย แต่ประสบการณ์ชีวิต เยอะ เอาแบบชนิดที่ว่า ต่อให้เจอกับความจนสาหัสยังไงมันก็คงจะไม่ทุกข์ไปกว่านี้แล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมากแล้ว ถึงไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแต่ก็มีความสุขแล้วค่ะตอนนี้ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนาะคลิปนี้ก็ถ่ายให้ชมแค่นี้เนาะสาวดอยก็มีอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่อันนี้ชาของสาวดอยเองนะ เดี๋ยวพอติดสติกเกอร์โลโก้อะไรใหม่ ก็เดี๋ยวจะเอาลงคลิปให้ดูตอนนี้ยังไม่ได้ติด เป็นชาตะไคร้กับใบเตยหอม ตะไคร้ใบเตยสองอย่างไม่ได้มีผสมอะไรก็เป็นชาพื้นบ้าน เป็นแบบสมุนไพรพื้นบ้านเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะอ๋อถ้าใครสนใจอยากได้ผ้าแบบนี้ก็ตามไปดูที่เฟซชื่อสโรชามีสัตว์นะคะ อันนั้นเป็นเฟซของเจ้าของโรงทอ ถ้าใครสนใจสั่งติดต่อไปที่แม่นางท่านได้สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณนักๆนะเจ้าสำหรับไผที่เข้ามาพอคลิปนี้เนาะอันนี้ก็ขออู้กำเมืองทิ้งท้ายไว้ตัวเนอร์เดี๋ยวก็จะได้ไปโตยพอช่อง YouTube ช่องอื่นต่อ แต่เจ้านี่บัตตันไลฟ์สดของลุงมงคลเลยสาวดอยลูกขวาย <laughs> แต่คืนรับดึกลูกขวาย เอาแต่อี้ก่อนนะเจ้าเนาะสวัสดีเจ้า